ยาสั่งตายเรื่องเล่าพระธุดงค์ เรื่องของพระอาจารย์บุญโฮมเมื่อสามปีก่อนนั้นท่านได้ธุดงค์กับชาวคณะไปที่ช่องเม็กและข้ามไปยังฝั่งประเทศลาว ท่านได้เดินไปตามถนนหนทางไกลพอสมควร ด้วยความที่ประเทศลาวนั้นยังเป็นประเทศที่ปิดธรรมชาติประเพณีวัฒนธรรมยังมีอยู่ดังเดิมทำให้ผู้คนที่นี่ยังคงศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาอย่างเหนียวแน่น แต่ทางทุกทางมันย่อมมีสองทางเสมอ หลังจากเดินธุดงค์มาไม่นานท่านมองเห็นว่ามีทางเล็กๆเข้าไปข้างในคงเป็นหมู่บ้านคนเป็นแน่งั้นปักกลดแถวนี้เผื่อมีญาติโยมมาเห็นจะได้ทำบุญกัน ฟ้าเริ่มมืดลงท่านเดินจงกรมรอบบริเวณนั้นมีเสียงบางอย่างดังเข้ามาไกลคณะพระสงฆ์สามสี่รูปที่เดินจงกรมอยู่หยุดและหันมองดูภาพที่เห็นคือ ชายชราปั่นจักรยานเก่าๆ เขาจอดรถไว้แล้วประคองหญิงชราที่อายุมากกว่าตรงมาที่ท่าน ครูบาข่อยมีเรื่องให้ท่านซอยได้บ่ อืมเป็นหยังมาล่ะพ่อใหญ่ ลูกชายของยายจำปาชี้ไปที่หญิงชราที่อยู่ข้างกัน ถืกยาสั่งครับครูบาตอนนี้สิบ่แม่นคนล่ะ คือว่าแบบนั้นบ่แม่นคนแล้วคืออีหยัง ยายจำปาทรุดลงนั่งพับเพียบพนมมือไหว้ท่านเอาแต่ร้องไห้อย่างเวทนา พระอาจารย์ท่านบอก คืนนี้ดึกแล้วพรุ่งนี้เช้าจะพากันไปบิณฑบาตที่หมู่บ้านแล้วจะไปดูให้หมู่บ้านอยู่ที่ไหนกัน ทั้งสองชี้ไปในทางเล็กๆที่พระอาจารย์ท่านเห็นก็ยิ้มแล้วบอกตกลงตามนั้นชายหญิงคู่นั้นจึงได้เดินกลับไป รุ่งเช้าแสงตะวันเริ่มโผล่ขึ้นมาคณะพระธุดงค์เดินเข้ามาในหมู่บ้านผู้คนต่างมองด้วยความแปลกใจ พระอาจารย์บุญโฮมท่านคิดว่าที่นี่คงไม่มีพระสงฆ์เข้ามาเลยหรืออย่างไรดูจากอาการของทุกคนก็พอรู้ แต่ชาวบ้านก็รีบเข้าไปในบ้านเอาข้าวเหนียวมาใส่บาตรปลาปิ้งห่อใส่ใบตองหมากส้มมอและบักแงวใส่ตามอัตภาพที่มี ท่านยิ้มแล้วอวยพรให้ญาติโยมที่มาสาธุการ พอเสร็จแล้วก็เดินออกมาถึงหน้าบ้านหลังหนึ่งเจอยายจำปากับชายชราคนเมื่อวานที่ยกมือไหว้ พระอาจารย์ท่านสาดส่องสายตามองเข้าไปในบ้านเห็นเพียงเชือกกระสอบเส้นใหญ่ผูกติดกับเสาไว้จึงหันมาถามว่า ผูกหรือล่ามอะไรไว้ล่ะโยม แต่ไม่มีคำตอบใดๆพระอาจารย์ท่านเลยเดินเข้าไปดู เห็นร่างอันเปลือยเปล่าของชายหนุ่มนั่งยองตามร่างกายมีแต่รอยจ้ำผมเผ้ารุงรังตาลึกโบลงไปขายไม่ได้นอนมาหลายวัน อ้าปากมีน้ำลายไหลตลอดเวลา ตากอกไปมาดังคนหวาดระแวง พระอาจารย์บอกว่ามองดีๆมันไม่ใช่คนจริงๆนี่มันอมนุษย์หรืออสุรกายก็ไม่แน่ ยายจำปีบอกนี่คือลูกชายคนเดียวของแกชื่อว่าทันดอน มันไปเที่ยวเล่นต่างหมู่บ้านมาไม่รู้ไปทำอะไรมากลับมาเลยเป็นแบบนี้เดือนกว่าแล้ว พระอาจารย์ท่านก็ถามว่าไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า ทั้งสองคนบอกว่าไม่รู้เหมือนกันถามเพื่อนลูกชายที่ไปด้วยกันชื่อว่าซีเลอก็หายไปจากหมู่บ้านนานแล้ว พระอาจารย์มองเข้าไปในแววตาชายหนุ่มมีภาพของสัมภเวสีตัวเขียวเขี้ยวงอกอยู่ในนั้น ไม่ทันได้ถามภาพขึ้นมาในหัวว่ามีผู้หญิงชุดชาวบ้านนุ่งผ้าสิ้นวิ่งหนีอะไรบางอย่างมา พระอาจารย์ถอนหายใจแล้วหันมาบอกยายว่า ลูกของโยมไปทำสิ่งใดไม่ดีมาแน่แล้วคนทางนั้นน่าจะทำของใส่ พอพูดว่าทำของใส่ชายชราก็บอกจำได้แล้วว่า ตอนกลับมาจากหมู่บ้านนั้นทันดอนได้แกงมาถุงหนึ่งบอกเอามาแก้มเหล้าป่ามีลุงสัปเหร่อวัดป่าให้มา พระอาจารย์เลยเดินออกมาแค่หน้าบ้านนั่งสมาธิลงเห็นว่าทันดอนไปทำร้ายหญิงสาวคนหนึ่งจนถึงแก่ความตายแต่ภาพไม่ชัดต้องทำให้เขาสารภาพออกมาเอง จึงบอกให้ลุงเอาขันใส่น้ำแล้วให้เอาผ้าถุงยายจำปามาใส่ไว้บริกรรมคาถาเป่าลงไปแผ่วเบาเสร็จแล้วหันมาบอกยายว่าเอาไปอาบให้ทันดอนตอนนี้ ด้วยความเป็นห่วงลูกชายยายเดินถือขันเข้าไปหมายจะลดหัวทันดอน เหมือนผีร้ายในตัวมันรู้พยายามจะเอามือกระชากขันน้ำมนต์แต่จิตสำนึกสุดท้ายของทันดอนที่ยังเหลืออยู่เขาพยายามยื้อแขนไว้กรงเล็บจิกพื้นจนเลือดออกอ้าปากเห็นเขี้ยวที่งอกน้ำตาก็ไหลเวทนายิ่งนัก พอน้ำมนต์ลดถูกหัวเสียงกรีดร้องโหยหวนดังไปทั่ว ทันดอนคุกเข่ากับพื้นอาเจียนออกมามีแต่เส้นผมงอกๆหงิกงอก้อนเท่าฝ่ามือ อีกทั้งเศษเล็บเศษเนื้อเหี่ยวๆขาคุ้งด้วยกลิ่นเหม็นสะอิดสะเอียน ระยะเวลาเกือบสิบนาทีแล้วทันดอนก็สลบลงไป พอตื่นขึ้นมาได้สติเรื่องจึงมาเฉลยว่า เขาไปเที่ยวต่างหมู่บ้านกับสีเหลือสองคนไปกินเหล้ากับเพื่อนที่นั่น แล้วเหมือนกับว่าเพื่อนที่นั่นให้เขากับสีเหลือไปเอาเหล้าต้มที่แอบไว้ท้ายวัดป่า เป็นจังหวะเดียวกับที่มีสาวน้อยคนหนึ่งเดินมาเก็บผักในป่า มีกระถินผักกระดน ด้วยความกัดมันสาวน้อยคนงามไม่รู้เลยว่าผีร้ายหื่นกามเข้าสิงสู่ใจมันแอบเข้าไปจะฉุดเธอ หญิงสาววิ่งหนีแต่ไม่อาจพ้นได้ ทันดอนจัดการบีบคอเธอจนแน่นิ่งไป หลังจากนั้นเขาก็จัดการขืนใจเธอสลับกับสีเหลืออีกคนคนละหลายครั้งจนสาแก่ใจ ทันดอนสงสัยทำไมเธอนิ่งไปขนาดนั้นจับชีพจรและลมหายใจดูจึงรู้ว่าเธอตายแล้ว ทั้งสองกลัวความผิดจึงจัดแจงใส่ชุดให้เธอเหมือนเดิมก่อนที่ทันดอนจะเดินไปเอาเชือกอยู่ตรงที่ต้มเหล้าเอามาแขวนคอเธอทำให้ดูเหมือนว่าผูกคอตายเอง แล้วเขากับสีเหลือก็หนีมากินเหล้ากับเพื่อนทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่มีญาติบอกว่ามีคนไปเจออีนางพุทธสอนหลานของสัปเหร่อวัดป่าบ้านเราผูกคอตายอยู่ แต่ลุงมันบอกว่ามีคนทำหลานแกคนร้ายมันเป็นใครใจบาปอำมหิตมากจริงๆ ทันดอนกับสีเหลือมองหน้ากันเลยทำเป็นว่าขอกลับบ้านก่อน จังหวะกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะพ้นหมู่บ้านนั้นไปเจอกับชายชราคนหนึ่งสักยันต์เต็มแขนสองข้าง แกถามว่าจะไปไหนทำไมดูรีบร้อน ทั้งสองบอกจะกลับหมู่บ้านกันแกเลยยื่นแกงถุงหนึ่งบอกหลานสาวข้าทำเองอร่อยมากนะลองเอาไปชิมดูสิ พอไปถึงบ้านเขาก็จัดแจงกินแกงนั้นแล้วก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลย ยายจำปาเอามือมาปิดหน้าร้องไห้เสียใจต่อการกระทำของลูกชายคนเดียว พระอาจารย์บอก นั่นคือยาสั่งตาย เขาเอามาใส่ไว้รอเวลาเขาจะสั่งให้ตายตอนไหนก็ได้ แต่กรรมที่ไปขืนใจและฆ่าเขานั้นไม่ช้าหรือเร็วก็ต้องรับมัน ทันดอนก้มลงจะกราบเท้าผู้เป็นแม่แต่ทว่ากลับดิ้นหงายหลังลงไปสิ่งที่ทุกคนเห็นคือ งูเห่าตัวเท่าสองนิ้วสีดำสนิทเลื้อยออกมาจากปากและรูทวารของเขา มันเลื้อยออกมาแต่ไม่ทำร้ายใครก่อนไปหยุดที่หน้าต่างชูคอมองร่างทันดอนที่แน่นิ่งไป มองหน้าแล้วแลบลิ้นให้กันเราก็บอกว่าเสร็จสิ้นภารกิจนี้แล้วก่อนเลื้อยลงไปหน้าต่างหายไป พอทุกคนมาดูปรากฏว่าทันดอนสิ้นลมหายใจแล้ว ยายจำปากอดร่างไร้วิญญาณของเขาเอามือลูบหน้าผากปิดตาที่ไม่หลับจากนี้ไปใครจะดูแลแก พระอาจารย์บุญโฮมบอก กรรมยุติธรรมเสมอไม่ว่าจะช้าหรือเร็วเมื่อถึงเวลาจะต้านทานได้อย่างไร การผิดศีลดื่มสุราก่อให้กำเนิดความกำหนัดในกามราคะตัณหาร้ายแรงจนถึงแก่ฆ่าตัดชีวิตผู้อื่นนั้น กรรมมหาศาลดังตกนรกทั้งเป็นไม่รู้ต้องข้ามอีกสีทันดอนดวงจิตของลูกชายยายจำปาถึงจะหลุดพ้นบ่วงกรรมที่ได้ทำไว้ ยาสั่งตายเรื่องจากพระธุดงค์ ขอบคุณเรื่องเล่าจากหานใจสิงด้วยนะครับขอบพระคุณครับ และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใด แอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ